สวัสดีครับดีใจมาฮาวินเคป ที่ที่สิบหกค่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเราเล่นนะ เราเล่นกด ไป นี่มันลำบากเกิน ที่นี่วันอะไรเนี่ย ก็เล่นออกเลย วันนั้นอ่ะอาจจะซื้อเกลิงไปด้วย ปืนยังทันรอเลยเนี่ย ก็แต่กระแทกหัวนะกระแทกหัว จะจำรถ วันนี้วันนะ โอเคจะรีบรีบยิงเลย
พรุ่งนี้วันที่สามสิบไงปกติเขาจะจ่ายกันวันที่ยี่สิบสี่
เฮ้ยวันอยู่กันหน่อย
เขาเพิ่งส่งมาให้
ยิงเลย
ให้เขาส่งให้
อืม ติดตามการลุย แต่เราก็โดนยิงกันดานโดนยิงก่อน ก็ผมผมตาโดนยิงก่อนอ่ะ เชื่อกับผมเถอะ
เขาเขาก็
อืม
เขามาจากไอ้ไอ้เขาคีย์ไปใน เขาคีย์ไปในนี่ไง เขาคีย์ไปในอุปกรณ์แล้ว
ว้าย
เขาก็ไปหาเรา คือปกติ
เอ้ย
ถ้าเราโอนตังค์ให้เขาเขาก็จะจ่ายเขาเอง
ก็ตายแล้วก็กระเด้งทำไมกะจะเด้งทำไมน่ะ
พี่จ่าย ถ้าพี่
โอ้ยออกนอกแบบได้ออกนอกแบบ
เองนะฉันก็บอกได้ได้
วัดเจ็ดงงไปหมดแล้วงงเลย งง อ้าวทะลุขวานั่นเนี่ยทะลุทำไมถึง แล้วทำไมมันทะลุได้แล้วทำไมทะลุได้ อันนี้ขโมยออกมาแบบแล้ว
ฉันว่ามันได้อยู่
ไปฉัน
กระดาษนะ
นี่
ถ้าเป็นกระดาษ
คือ
ได้อยู่นิ่ง
เรารู้ว่าในข้อจุดสมุด จุดปัญหานี่นะ ขึ้น ขึ้น
อย่างถ้าอย่างอย่างไอ้เนี่ยอย่างค่าไฟกับค่าน้ำอ่ะ
เออ ตัวคอนเทนเนอร์ต้องมากล่อง คอนกล่องก่อนนะ
มันเห็นขีดขีดมันก็
อ้าวใครกลั้นนี่เนี่ยกันเราไปกันเร็ว
มันน่าจะเป็นคลื่นอ่ะ
นะนะนะ อย่า เยตตตยตตตยตต นี่มันเกตลิงของเฮฟวี่ป่ะนะ ว้ายมันมีเกตลิงตอนเดียวกันอันเดียวกัน นี่ก็นี่ก็เด้งจังเลย
คอมพิวเตอร์มันจะได้ไหม
นี่มันดับเบิลจันนี่มันที่ดับเบิลจันที่เดทีมแดนได้ สองร้อยสามสิบ ไอ้ แดงอะไรอ่ะ ไม่ใช่ปืนของเฮฟวี่ก่อนอ่ะ
ฮาวุน ไอ้ฮาวินกินวาวาซาบิ
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน
กินวาซาบิไหม
ไม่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 
ฮะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับบอดบอด
อย่าดื้อนะเดี๋ยววาซาบิกินนะ
ไม่เอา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 
เดี๋ยววาซาบินะ
คมเอาคลิปอยู่เอาคลิปอยู่
ผมอะไรนะ
ก็เอาคลิปอยู่อ่ะ
เอาคลิปอะไร
อาชีพชายทหารนั่นแหละใส่ แต่อยู่ด้านหลังเอ๊ะมาอยู่ตั้งหลังแกไม่บอกใครหรอกเดี๋ยวก่อน
อย่าพลาดสิ
เติมเลือด ถ่ายเด็กเอาโต๊ะมาเต็มเลย เสร็จหมดแต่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 ตัวนั้นมันบั๊กนี่นะ โอ้ทำไมตัวนั้นมันบั๊กจังเลย แล้วก็ยิง แต่ทำไมตัวข้างๆมันบั๊กจังอะ ยิงยิง เอาละเพื่อน ฮึม นี่เอากล้องนะ โอเคลองสาซื้อพอดูนะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ พี่จะเล่นอะไรพี่จะเล่นอะไรบั๊กจังเลย
พี่เล่นอะไรของเรา
จะเล่นอะไรบั๊กจังเลย ให้ดูก่อน อะไรอ่ะ ไอจะเผาไม่ได้นะ อะไรกันแน่เนี่ย คำตาต่อตอนตอน ไฟมาก่อนมามันก่อนน่ะ เกมแบบนั้นน่ะเกมแบบนั้นไม่ จะเกมไม่รู้จักเลยนะ วายมันมี ตัวช่องนั้นมันมีอัปเดตใหม่ด้วยนะมัน เดี๋ยวฉันได้ทำการโฆษณาซื้อเกตลิง อ้าวค้างโดนค้างแล้วสิโดนค้าง โดนค้างโดนค้าง จะกลับไปยังไงวิธีง่ายก็คือ ก็หนีออกไปยังไงน่ะ ใครบอกว่าโดดไปทางนั้นได้ นี่ไง และสอดอีกอัน มันก็หายอ่ะ ที่เราออกมาได้ไปเนี่ยออกได้ นี่วงอะไรอ่ะฉันมอง อ้าวอยู่ดีๆก็ก็แบบเฉยเลย
ไม่เลย
กลับดีกว่า ทำไมพอมาที่เดิมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ วายมันบั๊กนี่นะมันบั๊ก ตอนนี้เริ่มบั๊กนะ ขานะข้อสะพาน แต่เลือดเลือดอ่ะ วิธีการก็คือ โดยการเอา เอาวางไว้ตรงนั้นนะ โดยไม่มีใครรู้ว่า นี่มันนอนนี่มันนอนเวิร์มอะ ดีๆก็โผล่มาเข้าเฉยเลย เข้าทางผิดเฉยเลย ตัวนี้มี สองร้อยห้า สองร้อยสามสิบห้าแล้ว สองร้อยสามสิบหกเพื่อนอะ ใครกดกั้นไว้น่ะเพื่อน ไม่ดูถัง โฆษณาโดดอะจนเบื่อโฆษณา ใครมันเอากินมันอยู่มันกินอยู่ยิง ว้ายว้ายว้ายต่อไปก่อนไปเลยไปเลย ไปสิ ถ้าเกิดไปทางนั้นนะเราต้องไปตรงนั้น โอเคนะวิธีง่ายก็คือ ไปข้างข้างบนนี่แหละ แล้วก็นี่ออก อันนี้ออกแล้วเข้าใจไหม ท่านผู้ชมบอกไปนะ เดี๋ยว และถามดูคน และถามหน่อยนะว่า เกตลิงนี่เนี่ยมันยิงกำแพงได้ เคยดูมาแล้วว่าเคยยิงกำแพงได้ เคยเห็นมาแล้วว่าเคยยิงกำแพงได้ และหนอนมันอยู่มันอ้ายมันมาแล้วมันจะมันจะกินแล้ว และทำไมโดดมาโผล่มาข้างบนน่ะ ยานข้างบนเนี่ย ตาย
เอ๊ะมันเล็กจังวะ
มันก็มาแล้ว
เอ๊ะทำให้มันใหญ่ๆหน่อย
จะต้องกัดจะ
เล็กมาก
จัดการจัดการ
นี่เล็กเกินไง
แต่มันก็นี่ขวางทางขวางทาง แต่มันขวางทางไว้อยู่ ฆ่าฉันตายโอเคฉันยิง กระสุน ว่าเออ
อืม
มัวเอาก่อน
โน้ตบุ๊กตัวเองคืออะไร
ว่ายเออ เป็นพ่นใส่ฟัน
ก็ก๊อปปี้ในไลน์มันได้ปะวะ
มาซ่อนมาพ่นใส่ฉัน ไอ้ไอ้ไอ้
ก็เปิดปุ๊บ
ยิงมายิง อาร์ พี จี ใส่ฉันด้วย ตายเลย อุ้ย ข้าวได้เผาทำไมเนี่ยมาเผาทำไมอ่ะ อ่าโดนยิงอาร์พีจีตายอีกแล้วสองรอบ อ้ายสามรอบอีกแล้วนะ สองรอบ
อ่าว่าไง
ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ เข้าไปยังไงเข้าไปยังไงโอเคช่วยเพื่อช่วยเผาหน่อย ช่วยเผาไปก่อนเด้อ
ก็ไลน์ฉันแล้วนี่ไง เนี่ยไลน์ฉันแล้วแล้วฉันก็ก๊อปจากของเธอมา
แต่ แต่ที่บอกเลยว่าฉันมีอาวุธ
กดบันทึกไปแล้วมันเข้าไปที่ไอ้ดาวน์โหลดแล้ว
เออปืนเออ นี่ดีกว่า ปืนน้ำยาปืนเข็ม
กดไปแล้ว นี่มันไลน์ฉัน
ปืนเข็ม
เห็นไหม
ชื่อแปลกๆนะ
เนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยอะไรเนี่ย
ชื่อมันไม่รู้อ่ะ
เนี่ยก็
และใครเอากัน
เรื่องอะไรเนี่ย
บังเกอร์มากันเลยอ่ะ
ไม่รู้
ว้ายโดนยิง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  และ
ลองเมาส์ลอง
และโอ้ยสู้ตาย อายุ